พี่สองครับ เรื่องของ time zone เวลาการเทรดเนี่ย เราต้องรู้อะไรบ้างครับ
อ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องทราบก่อนว่าแต่ละคู่เงินนะคะ ตลาดเปิดปิดกี่โมงนะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศนะคะ time zone เวลาไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคู่นี้คุณอยากตื่นมาเทรดตีสี่ก็ไม่ใช่อ่ะทีนี้เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาบอกว่า time zone ของแต่ละประเทศนะคะ เปิดช่วงเวลาไหนเนาะแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้สองจะอิงจากเวลาประเทศไทยนะ ว่า เปิดปิดกี่โมงนะคะ ก็จริงๆ ตลาด Forex นะคะ อิงกับเวลาธนาคารเลยค่ะ ธนาคารเปิดปิดกี่โมง ก็เปิดปิดตามเวลาธนาคาร เราสามารถเทรดได้นะคะ จันทร์ถึงศุกร์เนาะพวกคู่เงินทองคำอ่ะโอเค time zone นะคะ ก็อิงจากเวลาประเทศไทยนะคะ เปิดทำการทุกเช้าวันจันทร์เวลาตีสี่โดยประมาณ แล้วก็ปิดทำการทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีสี่โดยประมาณเช่นเดียวกัน แต่ แต่ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้นักเรียนนะคะ หรือว่าทุกๆคนเนี่ยตื่นมาเทรดในตอนช่วงเวลาตีสี่นะคะ เพราะมันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในการเข้าเทรดเนาะไม่ต้องแบบว่าโอ๊ยรีบตั้งปลุกเลยตีสี่ตื่นมาเทรดไม่นะคะ ไม่ต้อง เพราะว่าในช่วงตีสี่ตีห้าเนี่ยอาจจะโดนในเรื่องของ bid ask หรือว่า กราฟหรือช่วง spread นะคะมันจะถ่างดังนั้นเนี่ยเวลาที่เหมาะสมในการเข้าเทรดนะคะสองจะให้เป็นแบบนี้เลยค่ะอย่างคู่เช้านะคะสำหรับสำหรับคู่เช้าเนี่ยให้เป็น A กับ J นะคะในช่วงของเอ่อตั้งแต่แปดโมงเช้าไปถึงบ่ายสองอะไรแบบเนี้ยนะคะ A กับ J ได้เลยก็คืออย่างเช่นอะไร A คืออะไรบ้างคะออสนะคะแล้วก็ J อะไรญี่ปุ่นโอเคไหมอ่ะแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเทรดได้ไปถึงสี่โมงเย็นเลยนะโอเคไหมคะนะทีนี้นักเรียนสงสัยอ้าวโค้ชคะ แต่ละคู่มันก็เทรดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ใช่หรอ มันได้เหมือนกันค่ะแต่ช่วงเวลาที่เหมาะสมและช่วงเวลา time zone ที่เขาเปิดจริงๆกราฟวิ่งจริงๆตามช่วงเวลาที่สองได้บอกนะคะอ่ะมากันต่อทีนี้มา time zone ของ อี จี Swiss กันบ้าง อี จี Swiss เนี่ยตั้งแต่บ่ายนะคะนะบ่ายตั้งแต่อ่ะสิบเอ็ดโมงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเนี่ยเราเข้าเทรดได้เลยนะคะส่วนช่วงเย็นนะคะใครที่ชอบเทรดทองคำมีแน่นอนสายทองคำเลยสายแบบเอ้ยสวิตวะนะคะทองคำอเมริกานะคะแนะนำเลยเทรดช่วงหนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนได้เลยถ้าเป็นไปได้นะคะก็อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะเคลียร์ไม้ตั้งแต่ห้าทุ่มเลยนะคะเป็นแบบเก็บเป็นวันๆไปจะดีมากประมาณนี้